สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววาเลนทุกท่านนะครับ วันนี้ Night Market ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม ซึ่งผมเองก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน เพื่อนผมก็ยังไม่เปิด แต่ผมชิงก็เปิดก่อนเลย ซึ่ง Night Market วันนี้ผมจะเกลือหรือไม่ จะมีสีทองสักชิ้นหรือไม่ เรามาดูกัน แค่ดูหน้านี้ก็รู้แล้วครับว่าวันนี้เราได้ทองแน่ๆครับ ดูสิครับ เซนฮันเตอร์ไนท์อ่ะ แต่นี่ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
และผมบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมไปสุ่มเกมหนึ่งคือ Honkai Star Rail นะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบ roll Saber ไม่ออก คิดเอาแล้วกัน จนไปเล่นแยกอีกทีหนึ่ง <coughs> สามชั่วโมง ออกเหอะ กูขอละ นะ ได้โปรด เซเบอร์ ได้โปรดนะลูก มาหาป้ามาดิมา เนี่ย น้องน่ารักมากเลย มาหาป้านะ มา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  โอ้เพียง เพียง มันจะการันตีเอานะลูกเอ้ย ไอ้ฮีตอนแรกจะลงคลิปแล้วติดเรื่องเดียวแหละครับ ไฟล์กูหาย กูเลยไม่ได้ลง งั้นดูวาโลไปก่อนนะ เดี๋ยวไปสุ่มมาเพิ่มให้ เดี๋ยวไปแบบเก็บเพชรมาให้แล้วเดี๋ยวมาจัด Honkai Star Rail ต่อเลย เรามาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ทองไหม แต่ถ้ามันถูกใจผม ผมซื้อเลย นะ แต่ตังค์ค่อยว่ากัน อ่ะมาพร้อมแล้วทุกคน มาพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม จงเลือกค่า ทองทุกคน กูได้ทอง ไอ้เหี้ยในที่สุดกูได้ทองกับเขาแล้ว เอาว่ะ สิ้นสุดในอีกเก้าวัน โอ้โห ตังค์จะทันไหมเนาะ มาดูกันก่อนดีกว่า เขียวไปก่อนเลย พาม อะไรวะ อะไรเนี่ย ไม่อยากได้อันนี้อะ มามาเรียงจากฝั่งนี้ก่อน ปึ้งเข้าไป ขอดีๆแบบแจ่มแมว เฮ้ย ไม่แย่นะ วาเลียนฮีโร่โกสเนี่ย อันนี้ผมก็อยากได้อยู่ ไม่คิดว่าจะ เออ ไม่ ไม่คิดว่ามัน ว่ามันจะเข้าตู้นะ อยากได้ ทองอ่ะ อยากได้พัด จริงๆ ได้พัดผมซื้อเลยอ่ะ ผมพูดเลย ได้ ถ้าได้พัดผมซื้อเลย พัดรูปวัวกระทิงอ่ะ มา อันที่สาม ปัง
Perfect. Everything, down to the last minute details.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยวันนี้ไม่มีแต่ของดีว่ะ River Operator ว่ะ เอาจริงผมก็อยากได้นะ ไอ้สองนี้ผมโคตรอยากได้เลยเว้ย โคตรอยากได้ แต่ถ้ากูซื้ออะ ตังค์กูหมดภายในวันเดียวแล้วนะ ไม่ต้องกินข้าวเลยนะครับ ท่านผู้ชม มา อย่ามัวช้ากันเลย นี่สี่ไป ขอแบบตึงๆอ่ะ โชว์เข้าไป
Oh my
โบแฟนทอมสายฟ้าปะนั่นน่าก็ไม่แย่นะ เอาจริงๆผมเคยเล่นแล้ว skin นี้ มันถือว่าดีนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมันโอเคมากสำหรับตอนยิงนะ แต่แบบ ผมมีแชมเปี้ยนแล้วไง ผมมีแชมเปี้ยนไอ้นั่นแล้วอะเลยแบบไม่อยากได้ ไม่ค่อยอยากได้โบอะไร มาห้าไป ขอละ ผมไม่รู้ skin ไอ้ skin อันเนี้ยที่มันเหมือนแบบมีดเคโทสไม่รู้ว่ามันว่ามันเข้าตู้หรือเปล่า ถ้าเข้าตู้ผมอยากได้นะมีดอันนั้นนะมันเหมือนเคโทสใน God of War เลย ไปเลยครับฟู ปั้งเขาให้ อันที่ห้าโชว์เข้าไป
I mean, it's all right. Like.
อะไรวะ ดูอันนี้ตอนแรกๆผมผมโคตรอยากได้แล้วอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนนั้นที่มันเข้าครั้งแรกผมอยากได้มาก จนเติมแล้วแต่ตอนนั้นซื้อไม่ทัน เลยไปซื้อ skin อื่นแทน ที่ผมอยากได้เพราะว่ามันมี แอล แอล เว้ยผมผมชอบนี่ทีโมน้องน่ารักนะน่ารักมากเลย แต่พอแบบหลังๆมาได้ใช้ปืนอื่นเลยใช่ไหม comic สวยกว่าเอาพูดตรง <laughs> ก็รู้สึกว่าเออ ข้ามไป เอาล่ะ ทองชิ้นสุดท้าย จากเกลือ หรือว่าปัง สายฟ้าฟ้าเลยโว้ยอือฮะ Storm Mall X ฟังกูนะ
เอามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เวเดอร์
ไอ้กูจะเกลือทุกเกมไม่ได้เลยเว้ย มึงตั้งแต่สตาร์เร็วนะ โอ้โห เหมือนจะดี แค่เหมือนนะไอ้ ก็ในบักเก็ตของผมวันนี้ก็เหมือนจะเกลือแต่ก็ไม่เกลือละนะ แล้วก็ถ้าทุกคนคิดว่าคุณมีใครเกลือผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ผมก็อยากรู้กันว่ามันจะเกลือผมหรือไม่ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับฟูไอ้พาดกู แม่